สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยหกสิบสี่ แล้วถ้าเราไปทำงานในวันนักขัตฤกษ์ด้วยหนึ่งวันเราจะนำมาคิดเป็นสองแรงไหมคะ เช่นทำงาน ยี่สิบสี่ วันใน ยี่สิบสี่ วันเป็นวันนักขัตฤกษ์หนึ่งวัน เราจะนำมาคิดเป็น สามร้อยสิบคูณยี่สิบสี่ หรือ สามร้อยสิบคูณยี่สิบห้า คะ ตอนนี้กำลังถกเถียงกับการเงินอยู่ค่ะ ข้องใจมากค่ะ ตอนนี้ สามร้อยสิบ น่าจะเป็นตัวเลขสมมุตินะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าไปจ่ายวันละ สามร้อยสิบ เนี่ยคือผิดกฎหมายนะครับ สิ่งที่คุณเถียงกันอยู่เนี่ยก็คือวันนั้นน่ะจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ คุณต้องไปดูครับ สิ่งที่คุณเรียกว่าวันนักขัตฤกษ์ ใช่วันหยุดประเพณีของนายจ้างหรือไม่ คุณต้องไปดูประกาศของนายจ้างนะครับ ไม่ใช่ประกาศของราชการนะครับ ราชการเนี่ยเขามีวันหยุดราชการประกาศออกมา ซึ่งวันหยุดราชการไม่ใช่วันที่จะมาบังคับให้นายจ้างหยุดตามราชการ แต่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย นายจ้าง ไปเลือกเอามาเป็นวันหยุดนะครับ คือไม่ได้บังคับว่า นายจ้างต้องหยุดเหมือนราชการทุกวันนะครับ แต่ว่านายจ้างไปเลือกมาเป็นวันหยุดครับ นายจ้างจะต้องเลือกมา แต่เลือกมาแล้วเนี่ย ให้มีอย่างน้อย สิบสาม วัน แต่วันหยุดราชการเนี่ยมีมากกว่า สิบสาม วัน ก็เท่ากับว่าจะมีวันหยุดราชการหลายวันเลยครับ ที่ไม่ได้ถูกนายจ้างของคุณเลือกมาเป็นวันหยุดประเพณี ดังนั้นคุณต้องไปดูว่าเขาเอาวันนั้นมาเป็นวันหยุดประเพณีหรือไม่ ผมยกตัวอย่างวันมาฆบูชา มาฆบูชาเนี่ยราชการประกาศเป็นวันหยุด ซึ่งนายจ้างของคุณจะไปเอามาเป็นวันหยุดก็ได้ หรือไม่เอาก็ได้ นายจ้างคุณอาจจะเลือกวันอื่นที่ราชการประกาศ เอามารวมกันแล้วได้ สิบสาม วันแล้ว มาฆบูชาอาจจะไม่เอา อาจจะเห็นว่า ปีนี้ หยุดต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะมาหยุดจันทร์อีกในเดือนนี้ไม่เหมาะเพราะกำลังเร่งการผลิตก็เป็นได้ เอาไปหยุดในเดือนอื่นไปเลือกวันอื่น หยุดดีกว่า มาฆบูชาไม่เอาในปีนี้นะครับ หรือบางปี อาจจะเอานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมียอดผลิต แล้วก็ มัน คาบเกี่ยวกับวันหยุดต่อเนื่องด้วย ลูกจ้างจะได้หยุดยาวๆ ก็อาจจะจัดเป็นวันหยุดนะครับ ซึ่งเหตุผลของการจัดสรรวันหยุดประเพณีเนี่ย ก็ต้องมีการคำนวณและวางแผนจากนายจ้าง มีผลทำให้แต่ละปีประกาศไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าวันที่คุณเถียงกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่วันหยุดประเพณีของนายจ้าง ก็เท่ากับว่าวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไปทำงาน ก็ได้ค่าจ้างตามปกติ เพราะมันไม่ใช่วันหยุดประเพณี แต่ถ้าใช่ครับ นายจ้างประกาศออกมาชัดเจนครับ เป็นลายลักษณ์อักษรติดประกาศไว้ที่บอร์ดเลย วันหยุดประเพณีนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม วัน หรืออาจจะมากกว่า สิบสาม วันก็ได้นะครับ แล้วก็ระบุเลยว่าวันเนี้ย คือวันหยุด ประเพณีนะครับ ก็เท่ากับว่าการมาทำงานในวันนั้น ต้องได้ค่าจ้างมากกว่าปกตินะครับ ถ้าเป็นลูกจ้าง แบบรายวันนะครับแล้วก็เดือนทั้งเดือนเนี่ยมาทำงาน ยี่สิบสี่ วันใช่ไหมครับแล้วคุณบอกว่าใน ยี่สิบสี่ วันเนี่ย เป็นวันนักขัตฤกษ์ซึ่งสมมุติว่าเป็นวันหยุดประเพณีตามประกาศของนายจ้าง ก็เท่ากับว่ามีอยู่หนึ่งวัน ก็คือวันนั้นแหละครับ ได้เท่ากับสามร้อยสิบ คูณสอง นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับหกร้อย ยี่สิบนะครับ และมีอยู่อีก ยี่สิบสามวันครับที่ได้ค่าจ้างปกตินะครับก็คือวันละ สามร้อย สิบนะครับ ก็นำสองส่วนนี้มาบวกกัน อันนี้คือ รายวันนะครับคิดแบบนี้หรือจะคิดแบบคุณก็ได้นะครับ สามร้อยสิบคูณยี่สิบห้าก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของรายเดือนต่อเพราะว่าไม่เหมือนกันนะครับ คิดในวงเล็บก่อนยี่สิบสาม คูณสามร้อยสิบ บวกกับอีกหนึ่งวันที่ได้หกร้อยยี่สิบนะครับก็บวกหกร้อยยี่สิบเท่ากับว่าในเดือนนั้น ได้ทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับนี่คือลูกจ้างแบบรายวันแต่ถ้าเป็นรายเดือน จะมาคิดแบบนี้ไม่ได้ นะครับที่มาของสามร้อยสิบเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ รายเดือนเนี่ยถือว่า แต่ละเดือน มีอยู่สามสิบวัน ถ้าจะตกวันละสามร้อยสิบ จะต้องคิดออกมาจากสามสิบวันไม่ได้คิดออกมาจากยี่สิบสี่วันนะครับดังนั้นครับ สามร้อยสิบใช่ไหมครับ ถ้าเป็นลูกจ้างรายเดือนเนี่ย ก็ต้องเป็นสามร้อยสิบ คูณสามสิบนะครับปกติแล้วได้ค่าจ้างเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาท นะครับ บางเดือนอาจจะทำยี่สิบสี่วันบางเดือนทำ ยี่สิบสามวัน หรือกี่วันก็ตามนะครับก็คือตัดวันหยุดประจำสัปดาห์ออกไปนะครับแต่ละเดือน วันหยุดอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าค่าจ้าง เท่ากันทุกเดือนคือ เก้าพันสามร้อย บาทแล้วก็ในเดือนนั้นเนี่ย มีวันหยุดประเพณีหนึ่งวัน แล้วก็ไปทำงาน ในวันนั้นด้วยซึ่ง ถ้าไม่ไปทำงาน ก็คือได้ค่าจ้างอยู่แล้วถ้าไปทำได้เพิ่มมาอีกสามร้อยสิบนะครับก็ เก้าพันสามร้อย บวกด้วย สามร้อยสิบ ก็ได้เท่ากับ เก้าพันหกร้อยสิบ บาทนะครับนี่คือทั้งหมดครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับแรกคุณไปดูก่อน สิ่งที่กำลังถกเถียงกันอยู่ใช่วันหยุดประเพณีหรือไม่ถ้าใช่นะครับก็ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นมาอีก เท่าหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ